ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของอเมริการู้สึกหงุดหงิดหลังจากที่ไม่ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเกิดความผิดพลาดมากมายอุปสรรคมากมายระหว่างปฏิบัติการรับไรเดอร์ซึ่งเป็นปฏิบัติการที่มุ่งทำลายจำกัดขีดความสามารถทางทหารของกลุ่มฮูตีแม้หน่วยข่าวกรองจะประเมินการเสื่อมถอยของขีดความสามารถของกลุ่มฮูตีความพยายามในการฟื้นฟูกลุ่มนั้นเป็นเรื่องง่ายมากหลังหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงทั้งของอเมริกาซาอุและอาหรับเอมิเรตส์ไม่มีความคืบหน้าไม่สามารถบรรลุฉันทามติการเดินหน้าต่อไปได้ฟางเส้นสุดท้ายของทรัมป์คือการสูญเสียเครื่องบินขับไล่ FA-18 2 ลำโดยไม่ได้ตั้งใจในช่วงไม่กี่สัปดาห์สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้เราจะพูดถึงการมา ตะลุยตะวันออกกลางของทรัมป์นะครับประธานาธิบดีของทรัมป์ที่การมารอบนี้ของทรัมป์ที่มาเยือนตะวันออกกลางนี่แหละครับความสำเร็จเกิดขึ้นมากมายทรัมป์นะครับขนเงินทองกลับประเทศอเมริกาไม่หวาดไม่ไหวไม่รู้ว่าเครื่องบินที่พามาเนี่ยแหละครับมันจะขนกลับไปหมดหรือเปล่าจากการที่มาสานสัมพันธ์การแสดงความร่วมมือทางเศรษฐกิจในครั้งนี้ที่ได้รับความร่วมมืออย่างดีจากซาอุดิอาระเบียจากกาตาร์นะครับเฉพาะ2ประเทศนี้เนี่ยครับก็ขนอาวุธเงินทองความร่วมมือทางเศรษฐกิจกลับไปอเมริกาไม่หวาดไม่ไหวเลยครับท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ท่ามกลางข่าวสารงานข่าว ความถดถอยของอาวุธอเมริกาตะวันตกที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยชราในเรื่องของเครื่องบินรบทางยุทธวิธีที่มันเกิดขึ้นในสงครามแขกอินเดียปากีสถานนี่นะครับซึ่งเปรียบเทียบกันในระดับเครื่องบินรบรุ่นที่ 4.5 และ J-10 นี่แหละครับมันกำลังสร้างชื่อเสียงโด่งดังจากการปะทะกันกลางอากาศที่ยาวนานที่สุดและมีเครื่องบินมากที่สุดเป็นประวัติการกว่า 125 ลำเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในสงครามอินเดียปากีสถานครั้งล่าสุดซึ่งถือเป็นการแจ้งเกิดอย่างสวยงามของอาวุธจีนนะครับทั้ง J-10C และก็ PL-15E นี่นะครับที่สามารถแจ้งเกิดได้อย่างน่าภาคภูมิใจของอาวุธจากทางฝั่งจีนที่พัฒนาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในเรื่องของเครื่องบินรบนี่แหละครับอาจจะแซงหน้าอเมริกาไปแล้วด้วยก็ได้ในเรื่องของเครื่องบินรบรุ่นที่ 6 การสูญเสียเครื่องบินรบตัวธงของยุโรปอย่างเช่นลาฟาถึง 3 ลำในการปะทะกันเกือบ 1 ชั่วโมงนี่แหละครับมันสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของนักบินและก็เครื่องบิน J-10 ที่สามารถผสานผลประโยชน์ผสานเทคโนโลยีกับคนจนสามารถจัดการเครื่องบินตัวธงฝั่งตะวันตกได้เป็นครั้งแรกท่านผู้ฟังครับสัญญาณการถดถอยทางเทคโนโลยี และความสามารถของอาวุธตะวันตกครั้งนี้นี่นะครับไม่ใช่ครั้งแรกและเมื่อก่อนสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับอเมริกาก็เพิ่งจะมีการถอนตัวจากการโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีโดยทรัมป์เองนี่แหละครับประกาศชนะเหนือกลุ่มฮูตีในการใช้เครื่องบินรบที่ประจำการอยู่บนเรือบรรทุกเครื่องบินกลางทะเลลอยลำอยู่นี่แหละครับถล่มฮูตีเกือบ2เดือนที่ผ่านมาทั้งที่การตอบโต้ของฮูตีนั้นก็ยังแสดงพิษสงอยู่ก็ให้สงสัยเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับอเมริกาจึงถอนตัวการโจมตีกลุ่มนักรบฮูตีอย่างปัจจุบันทันด่วนท่านผู้ฟังครับเหตุผลสำคัญในการถอนตัวการถล่มฮูตีครั้งนี้อาจจะเป็นเพราะยุทธศาสตร์ของทรัมป์นี่แหละครับที่กำลังจะมาสานสัมพันธ์กับทั้งซาอุและก็เศรษฐีน้ำมันทั้งหลายที่อยู่ในภูมิภาคแถบนี้ อันเนื่องมาจากว่าประเทศต่างๆเหล่านี้นี่นะครับมันอุดมไปด้วยทรัพยากรน้ำมันและเงินทองมหาศาลทรัมป์มองว่าการที่อเมริกาขนอาวุธมาละลายมาถล่มกลุ่มฮูตีนั้นอเมริกาเสียอย่างเดียวไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมานะครับในการที่จะไปถล่มสู้หันมาทำธุรกิจร่วมกันแบ่งปันทรัพยากรโดยเฉพาะเงินทองเงินสำรองมหาศาลที่ประเทศต่างๆเหล่านี้มีนี่นะครับจำนวนมากนั้นอีกทั้งความสัมพันธ์ของรัฐบาลไบเดนกับประเทศตะวันออกกลางมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในรัฐบาลก่อนหน้านี้ซึ่งถ้าปล่อยช้าไปเนี่ยแหละครับจีนอาจจะมาฮุบผลประโยชน์มหาศาลในภูมิภาคแถบนี้เพราะถ้าทำเนี่ยแหละครับคิดช้าอีกนิดเดียวจีนอาจได้รับส้มหล่นจากเหตุการณ์สงครามแขกอินเดียปากีสถานที่อุปกรณ์ทางทหารของจีนกำลังทำคะแนนอย่างเยี่ยมยอดกลายเป็นทรัมป์เนี่ยนะครับกลับตัวทันเลยสามารถกอบโกยผลประโยชน์มหาศาลจากการมาตะวันออกกลาง ในครั้งนี้นี่นะครับ ความสำเร็จในการเจรจาทางธุรกิจในซาอุด้วยงบประมาณกว่า 600,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเฉพาะการจัดซื้ออาวุธนี่แหละครับมันก็ปาเข้าไปกว่า 160,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยแล้วก็ใส่เลขศูนย์จนตาลายเหมือนกันนะครับว่ามันเยอะแยะจริงๆปัจจุบันนั้นอเมริกานั้นก็กำลังกอบโกยเงินทองจากกาตาร์อีกประเทศหนึ่งจนจะขนขึ้นเครื่องบินไม่หมดแล้วนะครับขนเครื่องบินกลับไม่หวาดไม่ไหวแล้วนะครับในปัจจุบันการยุติการทำสงครามกับกลุ่มฮูตีรวมถึงการระงับการโจมตีอิหร่านของอิสราเอลนี่แหละครับมันกลายเป็นดอกผลที่สวยงามสำคัญสำหรับที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ในวันนี้นี่ครับเพราะว่าถ้าเผื่อยังโจมตีทั้งในเยเมนและอิหร่านต่อไปเนี่ยครับบรรยากาศการเจรจามันอาจจะไม่สวยงามสักเท่าไหร่และทรัมป์ก็อาจจะ และทรัมป์เนี่ยครับซึ่งเป็นนักธุรกิจนั้นก็ต้องการ สานต่อประโยชน์ทางธุรกิจมากกว่าที่จะเอาอาวุธนี่แหละครับ มาละลายหรือว่ามาถล่มกันเล่นในสงครามฮูตีที่อเมริกานั้นนะครับขาดทุนอย่างแน่นอนสู้เก็บอาวุธไว้มาขายดีกว่าเหมือนที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน ท่านผู้ฟังครับตามรายงานของสื่ออย่างนิวยอร์กไทม์นี่แหละครับประธานาธิบดีโดนัลด์เจทรัมป์ของอเมริการู้สึกหงุดหงิดหลังจากที่ไม่ได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนและเกิดความผิดพลาดและอุปสรรคมากมายระหว่างปฏิบัติการรับไรเดอร์หรือว่า ORR นี่แหละครับซึ่งเป็นปฏิบัติการที่มุ่งทำลายและจำกัดขีดความสามารถทางทหารของกลุ่มฮูตีและขัดขวางความสามารถในการโจมตีการเดินเรือเชิงพาณิชย์ทางทะเลในพื้นที่แถบทะเลแดงบทความดังกล่าวนี่นะครับยังเปิดเผยรายละเอียดเพิ่มเติมซึ่งรวมถึงลักษณะการโจมตีด้วยหลายคนทราบดีอยู่แล้วนะครับว่ากลุ่มฮูตีนั้นยิงโดรน MQ-9 Predator ตกถึง 7 ลำในช่วงสงคราม 30 วันแรกในปฏิบัติการ ORR ซึ่งเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2025 นอกจากนี้นี่นะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐที่ไม่เปิดเผยชื่อยังระบุด้วยนะครับว่าเครื่องบินขับไล่ F-35 และ F-16 จำนวนหนึ่งนั้นถูกระบบป้องกันภัยอากาศของกลุ่มฮูตียิงเกือบตกมาแล้วในช่วงเวลาเดียวกันแม้ว่านักบินของสหรัฐนี่แหละครับจะได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีเพื่อหลบเลี่ยงตอบโต้และหรือเอาชนะขีปนาวุธพื้นสู่อากาศที่พุ่งเข้ามาได้แต่บทความดังกล่าวนั้นก็ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่นักบินของสหรัฐอาจถูกยิงตกเสียชีวิตหรือว่าถูกจับกุมกลายเป็นหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทรัมป์นี่แหละครับต้องตัดสินใจแม้ว่าในที่สุดหน่วยข่าวกรองจะสามารถประเมินการเสื่อมถอยของขีดความสามารถของฮูตีได้แต่ก็ได้เตือนนะครับว่าการประเมินของพวกเขานั้นด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าความพยายามในการฟื้นฟูกลุ่มฮูตีนั้นเป็นเรื่องง่ายอย่างมากหลังจากหารือกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอเมริกาซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับซึ่งเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการต่อสู้กับกลุ่มฮูตีก็ยังไม่สามารถบรรลุฉันทามติเกี่ยวกับวิธีการเดินหน้าต่อไปได้ฟางเส้นสุดท้ายของประธานาธิบดีทรัมป์ก็คืออะไรก็คือการสูญเสียเครื่องบินขับไล่ FA-18 Super Hornet นี่แหละครับ2ลำโดยไม่ได้ตั้งใจในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ท่านผู้ฟังครับตามรายงานของเจ้าหน้าที่ที่ไม่ระบุนามกล่าวว่านะครับเครื่องบินรบสเตล F-35 ของสหรัฐจำเป็นต้องหลบหลีกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกขีปนาวุธพื้นสู่อากาศหรือว่าแซมของกลุ่มฮูตีครับหลายลำและเครื่องบินขับไล่ F-35 หนึ่งลำนั้นเกือบถูกระบบป้องกันภัยอากาศของกลุ่มฮูตีโจมตีด้วยทำให้มีความเป็นไปได้ที่อเมริกาเนี่ยนะครับจะสูญเสียชีวิตและถูกจับกุมเป็นเชลยเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่สหรัฐคนดังกล่าวกล่าวเสริมท่านผู้ฟังครับไม่มีสิ่งบ่งชี้ว่าเครื่องบิน F-16 ถูกโจมตีหรือมีสิ่งใดเข้าใกล้ในระหว่างปฏิบัติการรูทไรเดอร์ซึ่งเครื่องบินต้องหลบหลีกนั่นไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์ดังกล่าวมันไม่ได้เกิดขึ้น ท่านผู้ฟังครับนอกจาก F-35 ที่เกือบพลาดแล้วนะครับเรือบรรทุกเครื่องบิน Harry H2 Man เนี่ยครับของกองทัพเรือสหรัฐยังสูญเสียเครื่องบิน FA-18 Super Hornet ไปแล้ว 2 ลำเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยครับ Super Hornet ลำล่าสุดตกในทะเลขณะที่จะพยายามลงจอดแต่ไม่สำเร็จนี่แหละครับดีที่ทั้งนักบินและก็เจ้าหน้าที่ระบบอาวุธนั้นสามารถดีดตัวออกมาและก็ได้รับการช่วยเหลือสำเร็จนะครับซึ่งก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยนับเป็นการสูญเสียเครื่องบิน Super Hornet ครั้งที่ 2 จากเรือบรรทุกเครื่องบินในเวลาเพียงสัปดาห์เดียวการสูญเสียอีกครั้งนี่นะครับเกิดขึ้นขณะที่เรือกำลังจะหลบหนีการโจมตีของกลุ่มฮูตีโดยเครื่องบิน Super Hornet นั้นกลิ้งออกจากดาดฟ้าลงไปในทะเลโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวความสูญเสียที่กำลังจะก่อความเสียหายให้กับอเมริกานำมาซึ่งการ ถอนตัวจากการโจมตีกลุ่มฮูตีนี่ครับแลกกับการที่กลุ่มฮูตีนั้นสัญญาที่จะไม่โจมตีเรือพาณิชย์ต่อไปเว้นไว้เฉพาะอิสราเอลนี่แหละครับนั่นนำมาซึ่งการกอบโกยผลประโยชน์ในตะวันออกกลางจากการเดินทางมาครั้งล่าสุดของทรัมป์นี่แหละครับไม่อย่างนั้นนะครับถ้าเผื่อชักช้าอีกนิดเดียวนี่แหละครับเกมอาจเปลี่ยนผลประโยชน์อาจตกใส่มือของกองทัพจีนไม่มากก็น้อยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสดๆร้อนๆนี่แหละครับที่สมรภูมิสงครามอินเดียปากีสถานในเอเชียใต้
รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ